ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเวทีออกแบบขนส่งสาธารณะเมืองเชียงใหม่ ครั้งที่ 2 ระดมความคิดเห็นกลุ่มคนทุกช่วงวัยร่วมกันออกแบบระบบขนส่งสาธารณะที่อยากเห็นในจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 15 กันยายน 2568 ที่ห้องประชุมทองกวาว 1 นักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นายทศพล เผื่อนอุดม ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดเวทีสาธารณะออกแบบขนส่งสาธารณะเมืองเชียงใหม่เพื่อเมืองเชียงใหม่น่าอยู่ ครั้งที่ 2 โดยส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนประชาชนทุกช่วงวันทั้งเยาวชน กลุ่มคนวัยทำงานผู้สูงอายุและผู้พิการที่เป็นผู้แทนเข้าร่วมกิจกรรมจะได้ร่วมกันออกแบบระบบขนส่งสาธารณะที่อยากเห็นในจังหวัดเชียงใหม่ นายทศพล เผื่อนอุดม ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าระบบขนส่งสาธารณะเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งอยากให้เวทีนี้เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และร่วมกันออกแบบขนส่งสาธารณะในฝันของทุกคนทุกช่วงวัย โดยจังหวัดพร้อมที่จะสนับสนุนและเป็นตัวกลางในการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนให้เชียงใหม่เป็นเมืองแห่งนครแห่งชีวิต และประชาชนมีความสุข ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลนโยบายรถขนส่งสาธารณะ การส่งเสริมสิทธิการเดินทางเชียงใหม่ และรถ EV บัสคันใหม่ของเชียงใหม่ด้วย โดยจะนำข้อเสนอเกี่ยวกับนโยบายขนส่งสาธารณะมอบให้กับตัวแทน อทป. เชียงใหม่เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการดำเนินงานต่อไป